ได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ100 คัน ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตถึง3 คน เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้และมีแรงใจสู้ต่อไป BAODANGเลยแจกต่ออีก100 คันแจกล้านทุกเดือนรอบที่แล้วใครพลาดไปรอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
เย้ได้เวลามามอบรางวัลกันต่อกับกิจกรรม BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 โอ้โห
มาเลยมา
เฮ้ย เดี๋ยว
ยังไง
เลย
ก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องคิวพี่ต้องพูดใช่ไหม
ยังไง อ้าว
อ้าว
ต้องพูดอะไรต่อนะลืมอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ช่วงนี้คือแบบขี้ลืมมากเลยอ่ะเมื่อวานก็ลืมกุญแจรถในบ้าน
โอ้โห
แล้วก็ลืมกุญแจบ้านในรถ
ลืมบ้านเอาไว้ในรถได้ไหม
อุ้ยไม่ได้สิบ้านมันใหญ่กว่ารถ
อ่ะ เกือบแล้วล่ะ
ดีนะยัง
อาการหนักไหม
ไม่ลืมลูกตัวเองอะ
เกือบแล้ว
แล้วคุณลืมไหม
อาการแบบนี้มันแก้ได้
หรอ
ไปหาหมอหมอให้ยามาผมกินแล้วผมหายเลย
อุ้ยเหรอ
คุณก็เคยขี้ลืมเหรอ
ใช่
ยาชื่ออะไร
ยา
ยาอะไรอ่ะ
จำไม่ได้ลืม
เอาแล้วกินมันละกี่เม็ดอ่ะ
อันนี้ก็ลืมเหมือนกัน
อ่ะเอายาไว้ไหนก่อน
แฮ่ ลืมมา 3-4 วันแล้ว ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เอาเป็นว่าหมอไม่ช่วยละช่วยเหลือตัวเอง
ยาก็ไม่ช่วยด้วย
แต่
โอ้ย
ที่ไม่เคยลืมและลืมไม่ได้ก็คือกติกาในการร่วมสนุกกับเรานะครับที่จะจับแจกเขาบอกเลยว่าจับจริงแจกจริงกับรถมอเตอร์ไซค์ลาย
คือ
Limited Edition จากคาราบาวรวมไปถึงการจับแจกทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทบอกเลยนะเขียนบีบส่งง่ายๆส่งกันมาไม่ว่าจะเป็นฝา
1 ล้านบาท
CARABAODANG และฝาคันโซคูณ2 เดี๋ยวไปติดตามกติกาโดยละเอียดรวมไปถึงติดตามด้วยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
ค่ะ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันนี่ง่ายเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
โกยเลย
โกยเลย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 
โอ้โห พร้อมแล้วคุณกลมครับไปหาผู้โชคดีกันเลย
จับเลยจับเลย จับเลยจับเลยจับเลย
ไปค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะได้หรือยังคะได้หรือยังคะ
จับเลยได้ยังได้
ยังนะ
ใกล้แล้ว
ยังได้ยังได้แล
โอ้ยตื่นเต้น ได้
ได้แล้ว
้ ว
และผู้โชคดีได้แก่ คุณชลธิชา ชาติโสมจากจังหวัดเชียงราย ยินดีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะมอเตอร์ไซค์เท่ๆลาย Limited Edition รอคุณผู้ชมอยู่นะแล้วที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมทาง CARABAODANG เนี่ยเขาพร้อมจะแจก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 ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย
และก่อนจะไปชมตลอดข่าวกันต่อนะครับอยากจะบอกว่าการลืมที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ คืออะไรคะ
ก็การ ลืมตาขึ้นมาลืมตาแล้วตื่นมาทำงานนั่นแหละมันยากมากเลยยิ่งอยากลืมมันยิ่งอยากนอนนะ
โอ้โห
โอ้ยไปนอนก่อนไหมล่ะค่อยทำงาน
ไม่ได้ตอนนี้นอนไม่ได้ความสนุกรออยู่ในตลอดข่าว